เลยมึงไหวด้วยเสียงมึงห้ามหายเอ็มดีเสียงมึงห้ามหายมึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาไม่ได้มันอยู่มันอยู่เพื่อนเราไปแล้วมันเอาเพื่อนเราไปแล้วกลับมานี่กลับมาช่วงตรงนี้กูค้ำให้กูค้ำให้เอ็มดีเสียงมึงหายไปไหนอะเอ็มดีเสียงหายไปไหนสัตว์เอ็มดีเสียงหายเฮ้ยเสียงหาย
เห็นใหญ่ๆปะ
ลานบินเลย
สนามบินนั่นแหละตรงนั้นแหละ
บินสนามบิน
สนามบินทะเลทราย
ขับตามมาตู้ได้ไหมอะขับตามมาตู้ได้ไหม
เออ
ตรงกลางระหว่างแฟมกับเราอ่ะ
ไอ้ตู้ไม่ไอ้
ใครเป็นคนสั่งลงนะใครเป็นคนสั่งลงนะ
ไอ้ซิกไอ้ซิกจังเล็ก
โอเครถอะไรอ่ะ
เหลือบม่วงเหลือบม่วง
มืดตึบเลยเฮีย
ปืนมันกระจายรอบไกลๆเต็มเลยนะปืนมันอ่ะ เหมือนแต่ละคันกระจายกระจายจัดเลย
เออช่างมันมึงก็กระจายเหมือนเดิมอ่ะมึงค่อยๆเล่น
มันออกยากมึงก็หาที่กักดีๆนะ
ขยับมาขยับมา ตอนนี้อยู่ตรงดาวตู้อยู่ตรงดาว
เพื่อนโทษรถใครวะเพื่อนเพื่อน
หน้าแก้ววายไหมไปหน้าแก้ววายไหม
อ่ะมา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 
หน้าแก้ววายนะ
โดพี่ตัว
เฮ้ยแก้ววายแก้ววายมาก่อนว่าไงกัปตัน
พี่ฟังขวาฟังขวา
เนี่ยข้างหน้าเจอเลย
ไอ้ฟังหน่อยเดมมันเจอนะฝั่งขวาเราอ่ะเฮ้ย
ข้างหน้าเจอเลยมึงฟังดิ
เออมามามาดิเฮ้ยมาแก้ววายยัง
ชนเลยมึงบอกว่ามึงเปิดตอนนั้นเจ็บแล้วมึงเอาเลยมึงชนเลยชนชนชน
เฮ้ยชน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 เพื่อนสั่งชนแล้วมาสั่งชนแล้วไอ้ตู้สั่งชนแล้วไอ้ตู้สั่งชนแล้ว
กูชนอยู่เพื่อนกูชนอยู่เพื่อน
คันไหนคันไหนวะ
เพื่อนไม้ครบดิ
เฮ้ยมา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 มึงเห็นไหมเนี่ยตรงทะเลทรายเนี่ยเขาชนแล้วมา ชนดิเฮ้ย
ใครไม่ได้ปืนชนเลย
ไปกูไปกูไป
หน้าแดง
กูไปกูไปกูไป
มาดิมาดิกูไปกูไปนะเว้ยกูไปกูไปกูไป
มาดิเพื่อนมาดิมาดิเพื่อนมันไม่ครบเลยนี่
รถผมอยู่บนหลังคาเลเวลแฟมคันนึงอยู่บนหลังคา
จะพังนะลงไหนลงไหนไปชนไปล้อล้อ
ลงไปก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูกรุ๊ปใหญ่ไว้ดูกรุ๊ปใหญ่ไว้
มึงจะพังมึงอยู่หลังๆเยอะๆมึงอยู่หลังๆชนไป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 
อยู่หลัง
ใครจะพังมาอยู่หลัง
ไปชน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 อีกรอบ
ไปชนไปชนไปชนเฮ้ย
อยากกลัวเอ็มดีอยาก
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วชนอยู่เพื่อนตกนะ เล่นมาเล่นมาเราดูกูตกกูตกกูตก
เพื่อนตกตรงกลาง
ลงลงกินยาวิ่งกินยาวิ่งกินยาวิ่งวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
วิ่งขึ้นไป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 เลยไปเลยไปเลย
กินยาวิ่งให้หมด กินยาวิ่งวิ่งขึ้นไป
ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยมึงดันเลยมึงดันเลยมึงไหวด้วยเสียงมึงห้ามหายเอ็มดีเสียงมึงห้ามหายมึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอามันดันมันอยู่มันดันอยู่ มันเอาอยู่นะมันเอาอยู่นะ เอ็มพีมึงปักให้หมดดิ เอ็มพีมึงปักให้หมดดิปักให้หมดดิเอ็มพีปักให้หมดดิ มันเอาเพื่อนเราไปแล้วมันเอาเพื่อนเราไปแล้วกลับมานี่กลับมาชุบตรงนี้กูค้ำให้กูค้ำให้ MD เสียงมึงหายไปไหนอะ MD เสียงหายไปไหนสัตว์ MD เสียงหายเฮ้ยเสียงหายปืนปืนปืนข้างหลังปืน ข้างหลัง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  ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนชุบไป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 หนู ชุบไปชุบได้ชุบได้เฮ้ยปืนข้างหลังอะ เฮ้ยเข้ามาหลังเยอะเข้ามาย้ายบ้าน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 เฮ้ยมากูมาตรงกลางนี่ไปไหนกันหมดอะ MD
เฮ้ยกูจะออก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 ยิงให้กูได้ยิง
ชุบอยู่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 
ยิงรถมัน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 เดี๋ยวกูปิดเองเดี๋ยวกูปิดเองยิงรถมันยิงรถมันเดี๋ยวกูปิดเองยิงเดี๋ยวกูปิดเองเดี๋ยวกูปิดเองไปยิงรถมันถ้ายิงรถ
เข้าไปในไฟนะเข้าไปในไฟเข้าไปในไฟ เข้าไปในไฟเข้าไปในไฟ โอ้ตายข่วยเอ้ยเหี้ยแม่
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เฮียกลางไฟกูมันเงียบจังวะมันเป็นเฮียอะไรเงียบวะ กลางไฟกูอะ
โดนยิงโดนยิงโดนยิงอยู่โดนยิงอยู่กินยา
โอ้ยกลางไฟกูมันไปไหนหมดวะเฮียแม่งมันเงียบชิบหายเลยเฮีย เงียบไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วไอ้เฮียแม่ง
มาขึ้น
กูเอาออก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 เลยตัวปืนตัวปืนเอาออกเลย
เฮีย แม่งกลางไฟมันไปไหนวะเสียงมันหายไปหมดเลยกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเสียงเราไม่คุมเลยอ่ะ
ไม่คือถ้าพี่ทำมันตกอีกพี่ก็ได้อีกอ่ะผมบอกเลยตรงเนี้ย
เฮียเสียงแม่ง ไอ้เฉินไม่อยู่เสียงมันหายจริงเหรอวะ เล่นเงียบชิบหายเลยคุยกูแม่งไม่กูแม่งกูว่ากูลั่นสุดแล้วนะถ้ากูไม่ตามเพื่อนมันก็ไม่มีใครตามจริงๆนะเว้ย
ไปจริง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 
โอ้ยเฮีย
ขอซ่อมทีกัน เอาอย่าเอา
ในไฟมัน
เอาอย่าตันให้เองเล่น
ไม่ผมโอเคพี่
กินไปยังกินไปยัง
กินไปแล้วครับกินไปแล้วไอดี776ครับ
ไอดีนะ
กลัวอะไรกันวะ
776ครับพี่
ถ้ากูไม่เอาศพเพื่อนก็ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ขึ้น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 
หมอมาหน่อยดิไอ้เหี้ย เคสปล้นมันตำรวจมันมาดูบ้างบอกวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ใครวะ เว้ยไฟหน่อยโว้ย หมอมาเอาทันนะนี่หมอมาเอาทันนะนี่ เชี่ยหมอมาหน่อยวะ หมอ15คน เพื่อนตก โอ้เพื่อนตกไอ้เหี้ยเอ้ยควย ปืนกู เฮ้ยเฮ้ยไฟกันอยู่โหโดนว่ะแม่ง พวดล้ม กูว่ามันพลาดที่เสียงเราด้วยเว้ยเสียงแม่งมันไม่อยู่เว้ยไอ้เหี้ยควย เฮ้ย ได้ยินเสียงศพเด้ง เบิดว่ะ โอ้หวย เฟอร์มันนะเฟอร์เราวะ ว่าเบิดว่ะ โอ้ หวย กูปลุกใจจะปลุกยังไงล่ะไอ้เหี้ยแม่ง กระจกรถกูมันกว้างไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยหมอไม่รับเคสจริงดิหมอ มึงทำอะไร15คนวะ เอามา มานี่น้อง ใครอะ เฮ้ย อาจารย์เอ้ยเดี๋ยวมันนี่ ข่าวเตอเหี้ย จงไม่เห็นกูจงลืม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 กู จงลืมกูเอออย่าเล่นกูหมอมา หมอมา หมอมา หมอ ไม่คือมันเปลี่ยนคนใหม่ด้วยคนดูก็อย่างที่บอกว่าน้องๆมาน้องๆมันยังไม่แก่ story เว้ยมันยังเขิน story กันอยู่ โอ้เพื่อนกูไปหมดเลยวะ เฮ้ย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 รถเพื่อนกูรถเพื่อนกู มางี้มางี้มางี้หน่อยเดี๋ยวกูเด้งให้ โอ้ไปหมดแล้วมั้งนี่ เงียบเหงาเลยวะ อะไรวะขอบคุณครับ
เหมือนเริ่มไฟเห็นเขากินยาเอามีดมา
ใช่คือเขากินปุ๊บเขาเข้ามาล้วงแบบมาล้วงหลังเลยอ่ะกูสั่งย้ายบ้านแล้วเว้ย ตรงกลางไม่มีเลยนะเมื่อกี้ตรงกลางคือแบบ คือไม่พอจริงๆนะตรงว่าพูดจริงๆนะตรงกลางอ่ะ มันมาไม่พร้อมด้วยมั้งไอ้เหี้ยอะไรวะ